งไก่เพื่อชาติแล้วกันนะฮะ
บังเกอร์อะไรก็คือเคยหลบมาแล้ว เขาต้องการกำลังใจ อยากไป เพราะว่าได้ไปเจอทหารเนาะให้กำลังใจ
ครอบครัวเขานอนไม่หลับกันนะ เขาไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาเขาจะได้ข่าวอะไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาต้องการปกป้องแผ่นดินที่ลูกเมียเขาอยู่ นั่นคือแผ่นดินไทย ก็ รู้สึก happy นะ จริงๆแล้วพอเราได้ลงไปตามคำบัญชาของแม่จูน คือจูนอ่ะเขาเป็นคนไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วล่ะ เป็นคนที่ชอบหานู่นหานี่ไปมอบให้ไปทำบุญไป บริจาคโลงศพไปดูแลอะไรทั้งหลายแหละพอมาถึงจุดตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบจูนเขาก็ผูกพันมาตั้งแต่เด็กนะ เพราะว่าบ้านจังหวัดเขาอะจังหวัดตราดเนี่ยคลองใหญ่เนี่ยมันติดชายแดนเลย
หนูรักทหาร
ติดชายแดนกับกัมพูอ้าวรักทหารนี่เครื่องแบบนะเครื่องแบบเจอเครื่องแบบไม่ได้นะ
ไม่บ้านจูนอ่ะคือเป็นเด็กชายแดนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะเข้าใจและเห็นภาพ แล้วก็จะได้ยินอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กรู้บังเกอร์อะไรก็คือเคยหลบมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันโคตรอินอยู่แล้วเลย เพราะฉะนั้นพอมีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ซึ่งเราสามารถช่วยได้ก็พร้อมที่จะไปช่วยเต็มที่อยู่แล้วใช่
เขาเข้าใจอะนะว่า ทหารต้องการอะไรจริงๆแล้วทหารไม่ได้ต้องการแกงไก่
จริงๆทหารเขามีครบหมดแล้วนะ
บอกให้
อาหารการกินเขามีครบที่ยงที่อยู่อะไรเขาต้องการกำลังใจ
ใช่เพราะฉะนั้น กำลังใจคือแกงไก่ของหม้อแม่จูนนี่แหละมันเป็นสัญลักษณ์นะฮะที่จะบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศเราให้กำลังใจพวกคุณอยู่นะพี่น้องทหารอยู่นะแต่สิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากกำลังใจที่ทหารเขาได้เห็นได้รับรู้แล้วเนี่ยคือพี่เปิ้ลน่ะอยากจะให้ครอบครัวของเขา ครอบครัวของทหารพวกเนี้ยเชื่อไหมว่าคุยกับน้องพี่น้องทหารน่ะครอบครัวเขานอนไม่หลับกันนะ เขาไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ ตื่นขึ้นมาเขาจะได้ข่าวอะไร ถ้าเกิดมันมีการรบยิงกันขึ้นมา สิ่งที่ลองนึกถึงใจเราดิ ลูกเราอ่ะหรือสามีเราหรือพ่อของเรา ไปอยู่ท่ามกลางกระสุนน่ะ จะเป็น หนึ่งในนั้นหรือเปล่าที่จะไม่ได้กลับมาหาพวกเราอีก เพราะฉะนั้นเรานอนนี่เราร้องไห้เลยนะนอนไม่หลับเลยนะถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเลยอยากจะบอกว่าเฮ้ย ครอบครัวของพี่น้องทหารน่ะ ไม่ต้องห่วงนะฮะคนไทยทั้งประเทศตอนนี้เราเชียร์เขาอยู่นะฮะเราให้กำลังใจเขาอยู่จริงๆ
ตอนที่พี่เปิ้ลได้ไปคุยกับทหารค่ะทางสภาพจิตใจเขาดูเป็นไงบ้างคะพี่เปิ้ล
โอ้โห
สภาพจิตใจ คือเขาเต็มร้อยคื
เต็มร้อยนะ เขาพร้อมแบบ
อเราเป็นนักกีฬาเรารู้ว่าอ๋อมิน่าทำไมเราไม่กลัวในการที่จะลงสนามแข่งคือพี่เปิ้ลว่า เท่าที่คุยกับทหารนะเขาเหมือนนักกีฬาเลย เราดูว่ามันอันตรายใช่ไหมแต่เขาไม่ได้นึกถึงอันตรายเลย คือมันเป็นกีฬาที่ขึ้นเวทีแล้วมัน มีตายกับไม่ตายอ่ะ คือไม่ตาย ก็โชคดีไป แต่ถ้าพลาดมันคือตายนะมันไม่ใช่กรรมการให้แพ้คะแนนนะไม่ใช่นะมันคือตายนะ
ก็คือสภาพจิตใจในด้านต่อสู้เนาะพร้อมแต่ว่า
โอ้โห
ถ้าสิ่งที่เขาดูยังห่วงอยู่น่าจะเป็นครอบครัวไหม
คือเขาบอกเลยว่าตัวเขาอ่ะเขาพร้อมสละ แม้ชีวีนะที่เขาบอกกันนะ พร้อมสละชีวิตเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาต้องการปกป้องแผ่นดิน
อืม
ต้องการปกป้องแผ่นดินที่ลูกเมียเขาอยู่เข้าใจไหมนั่นคือแผ่นดินไทย เขาต้องการปกป้องให้ลูกเมียและคนไทยถามว่าแล้วพี่ไม่กลัวตาย มันยังไงก็ต้องตาย ถ้าโดนยิงถ้าเราไม่ยิงเขา
นี่เขาพูดมานะ
ถ้าเราไม่ยิงเขาเขาก็ยิงเรา
เขาพูดมานะ
มันต้องแลกกันยิงมายิงกลับอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกโอ้โหโคตร มันเหนือกว่านักกีฬาเข้าใจไหมนักกีฬาแพ้คะแนนนักกีฬาแพ้กลับบ้านไปฝึกใหม่แต่นี่แพ้คือตายอ่ะ แล้วเขาไม่กลัวเลยสักนิดนึง คือเราฟังแล้วขน
เอออย่าอินมากอย่าอินมากเขาถามแป๊บเดียว
เนี่ยเดี๋ยวพอเกี่ยวกับทหารนี่เชียร์จังนะเดี๋ยวก่อน
อ่า
เดี๋ยวก่อน
โอเคแล้วทางด้านของแม่จูนล่ะคือเป็นคนต้นคิดไหมที่เราจะเอาแกงไก่เราไปให้เขา
ก็มัน
มันเป็นสัญลักษณ์มากกว่าเป็นสัญลักษณ์
มันเป็นสัญลักษณ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องอ่ะถ้าให้เรื่องของความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นบ้านเราที่เราพร้อมไปอยู่แล้วนี่จะทำอะไรให้เขากินอ่ะถามว่าอาหารง่ายๆอ่ะพี่เขากินกันง่ายๆละ
อ่า
เขากินกันบ่อยมากข้าวเหนียวหมูปิ้งส้มตำไก่ย่างอร่อยมากนะแต่เขากินเยอะละ
แต่แกงไก่หม้อแม่จูนเนี่ย
แต่แกงไก่เนี่ยเขาไม่ได้กิน
เขาคนเขาแย่งกันซื้อเอาตรงๆ
อ่า แย่งกันทั่วประเทศตอนนี้
แย่งกันทั่วประเทศแกงไก่หม้อแม่จูนตอนนี้แต่ทหารไม่ต้องแย่งครับเราไปพร้อมเสิร์ฟถึงที่เลยฮะ
จูนก็เลยแบบป่ะ ต้องได้กิน ใช่
ตักวันหนึ่งเป็นพันเลย
อืม
ตักวันหนึ่งเป็นพันเป็นพันเสิร์ฟเลย
แล้วเป็นไงบ้างทหารเขาชอบไหมไม่จูนเห็นเขาว่า
ชอบเขา
อุ้ย
ต่อคิวเอากัน
โอ้
ก็มาทั้งกองพันน่ะเขาก็จะแบ่งเขาจะแบ่งมานะเขาไม่สามารถจะมาได้ทุกคนเพราะว่าหน่วยที่ต้องอยู่ชายแดนต้องอยู่ประจำเขาต้องสลับกันมาจากรับ feedback จากที่หน้างานอ่ะพี่เขาก็บอกว่าอร่อยเขาไม่ค่อยได้กินขนมจีน
ไม่คืออย่างนี้เวลาเขาเข้าไปในป่าแล้วเนี่ยมันต้องง่ายไงพวกมาม่าปลากระป๋องข้าวสารข้าวอะไรเขาก็ไปกินกันไปในแต่ละจุดแต่ละจุดกระจายไปอย่างเงี้ยซึ่ง มันเยอะอ่ะมันเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกินกันแบบอดทนเนี่ย กินกันกลางป่าอย่างนั้นอ่ะเออเพราะฉะนั้นพอเรามาทำวันนี้ปุ๊บเนี่ยเราทำสดๆให้เขากินเขาก็ เหมือนนานๆได้กินของอย่างนี้สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะเออ
แต่เห็นว่าอยากไปทำให้เรื่อยๆเลยเห็นแม่จูนไปแล้วแบบรู้สึกประทับใจอยากจะทำให้อีก
ไปได้เลยค่ะถ้าจูนเคลียร์งานทุกอย่างจูนไปได้เลยอยากไปเพราะว่าได้ไปเจอทหารเนาะให้กำลังใจ
ไปอีก
เขาเพื่อประเทศตอนนี้กำลังสถานการณ์ประเทศอยู่พี่เปิ้ล
ที่
ไปให้กำลังใจ
เป็น ถือซะว่าเป็นแกงไก่เพื่อชาติแล้วกันนะฮะอย่างเป็นคือเราอยากให้เขาเนี่ยเดี๋ยวยังเราจะไปอีกเรื่อยๆนะเพราะว่าในแต่ละจุดในแต่ละจุดเนี่ยโอ้โหเยอะมากในแต่ละจุดเนี่ยเยอะมาก
อ่า
จริงๆแล้ว อย่างที่บอกอ่ะ คนที่เขาได้เห็น สื่อของเราออกไปเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะ มาถึง พื้นที่เขาอาจจะอยู่ไกลนะฮะแต่กำลังใจที่เขาให้มาอย่างพี่เปิ้ลโพสต์ลงไปเนี่ยคนดู 3-4 ล้านคนเงี้ยพี่เปิ้ลว่าแค่นั้นน่ะ ทหารรู้รับรู้ทหารรับรู้คอมเมนต์มาเป็นหมื่นคอมเมนต์เงี้ยทหารรับรู้ พ่อแม่พี่น้องเขามาคอมเมนต์ด้วย ทหารรับรู้ครอบครัวเขารับรู้แค่นั้นน่ะคือภารกิจของพี่เปิ้ลนะฮะที่ลงไป เราทำให้เขาอิ่มท้องมันอิ่มได้แค่มื้อเดียวแต่กำลังใจ หม้อแม่จูนถ้วยนั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาอิ่มเป็นอาทิตย์เลยนะ ทำให้เขาชื่นใจเป็นอาทิตย์ทำให้เขามีกำลังใจสู้อีก จนกว่าเรื่องราวจะสงบลงฮะ